ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านหมึกหอมเกยตื้นพัทยานะคะ เข้ามาก็ลึกพอสมควรแล้วก็ที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านกันนี่เลย นี่นะคะร้านก็กว้างอยู่เหมือนกัน รอคิวนิดนึงวันนี้นี่นะคะ กุ้งลายเสือ ที่น้องเขาแนะนำว่าต้องมาโดนต้องมาโดนนี่นะคะ นี่ปลาหมึกดึบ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 นี่ นี่นะคะ โอ้มีหลายอย่างเลย นี่กั้งนะคะ นี่แล้วก็นี่เป็น บ่อปลาหมึกของเขานะคะ ที่เราเห็นในรีวิวนะคะ เราก็เข้ามาในร้านนะคะ ก็ใหญ่พอสมควรเลย แต่มาถึงก็ต้องเข้าบัตรซื้อบัตรคิวก่อนนะ นี่ให้เข้ามาจองตัวบัตรคิวก่อนถ้าเราอยากรู้ว่าเขามีอะไรนี่เขาจะขึ้นป้ายตรงนี้ นี่เลยตรงนี้นะนี่ว่าวันนี้มีอะไรให้กิน เขาบอกว่าปลาสละเด็ดมาก ต้องมาโดนนะจ๊ะ เขาก็จะมารับ
แล้วก็ใช่ไหมจะได้หลบให้หรือว่า
ไม่
จ้าจ้า
เขาก็จะมารับออเดอร์ที่โต๊ะนะจ๊ะนี่
แล้วหอยจอบเอาไหม
หอยจอบเอาสิ อร่อยนี่
เอาหอยจอบด้วยหอยจอบขายยังไง
อันนี้หอยอะไรนะ ลืม
หอยมะระ
อันนี้เป็นหอยมะระนะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นหอยจอบนะคะ texture ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้คือปลา น้ำดอกไม้นะคะ
เนี่ยได้ไม่เป็นไร ตาเห็นแล้ว 3:20ใช่ไหมพ่อ
อันนี้ก็จะเป็น กุ้งลายเสือนะจ๊ะ นี่ อันนี้สองตัว
ใช่ถ้าเป็น3.20น่าจะเป็นตี
ไหนอะ อ่ะลองดูดิ
อารมณ์เหมือนกุ้งเต้นเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปได้เลยนะไซส์กลางๆก็ rate 300 350กำลังกินเนาะ
ประมาณนั้น300 350
ระวังน้ำหมึกด้วยนะครับลูกค้า
อ้าวเวรแล้ว
รุนแรงนิดหนึ่งนะครับ
หุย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 
ลองเปื้อนนะครับ
หุย
ดู rate ราคาด้านนี้ครับผมมาเลย ราคาเราก็จะปีกกว้างๆนะครับไซส์นี้350 บาทตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ
จ้ะ
ค่ะ
หมึกสายลูกค้ารับด้วยไหมครับ
ขายข้าวไหม
ลองไหม
เอาไหมเอาแล้วกัน
เอาหมึกสายด้วย
หมึกสายราคาเริ่มต้นนะครับตัวเล็ก50ตัวกลาง100ตัวใหญ่200เลือกไซส์ได้เลย
เอาตัวกลาง
เอากลาง
เอาตัว101ตัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราแล่ไปเสิร์ฟให้นะครับ
ปลาหมึกมาแล้วนานมาก มีตัวเดียวด้วย
มองตาฉันสิ
นี่มองตาฉันเลย
ตัวเดียว